สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนที่ แอดมินนะครับทำการเสริมรากเองนะครับ มาจากต้น ที่มี ขนาดเล็กนะครับต้นละร้อยนะครับ นำมาเสริมรากทุเรียนบ้านนะครับ เจริญเติบโตดีมากนะครับตอนนี้อายุประมาณสองปีกว่าๆนะครับ เสริมรากแล้วก็เลี้ยงเอาไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับ แล้วก็เอามาลงดินนะครับ จำเป็นหรือไม่นะครับที่จะต้องซื้อทุเรียน ในบริเวณที่ ใกล้เคียงกับบริเวณที่เรา นะครับจะทำการปลูก นะครับเนื่องจากแอดมินนั้นได้ทำการ ทักไปนะครับที่ เจ้าของสวนหนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอขุนหาญนะครับ มีคนแนะนำมานะครับว่าท่าน มี พันธุ์ทุเรียนจำหน่ายนะครับแต่พอทักไปท่านบอกว่าไม่มีนะครับท่านมีแต่สวน แล้วก็บอกว่าทุเรียน ไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องซื้อที่ศรีสะเกษ ไปซื้อกิ่งต้นพันธุ์ที่ไหนก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วที่ศรีสะเกษก็ไม่ได้ทำทุเรียนขึ้นมาเองนะครับก็ รับมาจาก ภาคตะวันออกอีกทีนึงนะครับ อ่า อ่าตรงนี้เองนะครับเป็นข้อสงสัยที่เรา สงสัยกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้น มันจำเป็นหรือเปล่า นะครับมันจริงไหม เหมือนที่ท่านว่า นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมต้นทุเรียน สองต้นนะครับเป็นของ ของแม่นะครับของแม่ของแอดมินเองนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับนี่นะครับคือต้นทุเรียน นะครับที่พูดถึงนะครับ อ่าตอนนี้สูงเกือบสี่เมตรนะครับ ครับอายุประมาณ สามปีครึ่งนะครับ นะ โดยซื้อมาจาก รถที่จอดขายข้างทางนะครับเป็น จอดขาย ลูกทุเรียนนะครับ อยู่ข้างทาง แล้วก็มีเอาต้นมาขายด้วยนะครับบอกว่าเป็นต้นที่ ทำการเลี้ยงเองนะครับอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ที่สวนก็มีการ ขายต้นด้วยแล้วก็ขาย ผลทุเรียนด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมาตอนนั้นราคาต้นหนึ่งประมาณ สองร้อยบาทนะครับ เนี่ยครับสูงใหญ่ แต่ว่าตรงนี้พอดี มาก็ขุดหลุมปลูกเลยนะครับไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ปลูกเฉยๆเนี่ยครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ คุณแม่ก็ดูแลไม่เป็นนะครับก็ โดนเพลี้ยลงบ้างอะไรบ้างแล้วก็ ไก่ขึ้นมานอนทำกิ่งหักนะครับกิ่งฉีก นะ ก็เลยกิ่งของเขาไม่ค่อยยาวนะครับ กิ่งไม่ค่อยยาว แล้วก็ปลูกไว้สองต้นนะครับ นี่ครับ อายุเท่ากันนะครับปลูกพร้อมกันนะครับ เนี่ยครับ โคนตัวนี้ใหญ่มากครับ นะครับมาดูหน่อย นี่ครับ โคนใหญ่นะครับ แต่ว่ากิ่ง นะกิ่งไม่สวยนะครับเพราะว่า นะ ไม่ได้ล้อมรั้วนะครับ ก็ทำให้วัวเข้ามานะครับมีวัวเข้ามา แล้วก็มาทำกิ่งหักหลายครั้งด้วยกัน ก็ทำให้ชะงักนะครับ อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์หนึ่งว่าทุเรียน นะ ที่ซื้อ นะครับในแถบนี้นะครับ ก็ย่อมมีการ นะครับปรับ สภาพนะครับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ เมื่อนำมาปลูกนะครับก็ทำให้ปลูก โตเร็วนะครับ แล้วก็ปลูกได้ง่ายนะครับ นะครับอันนี้พิสูจน์แล้วนะครับด้วยสองต้นนี้นะครับ นะ ซึ่งใครจะว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับ แอดมินเชื่ออย่างนั้นนะครับเชื่อว่า ต้นไม้นะครับ ต้องการการปรับตัวเช่นเดียวกับ มนุษย์หรือสัตว์นะครับ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพ ภูมิอากาศนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม นะครับ ของแหล่งที่อยู่นั้นๆนะครับ ครับ แล้วถ้าเราซื้อต้นทุเรียนมาจากแถวภาคตะวันออกหรือภาคใต้นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงปลูกเลยใช่ไหมครับเรานำมาเลี้ยงเอาไว้ก่อนนะครับพักเอาไว้ก่อนนะ ให้ต้นเขาปรับสภาพนะครับ เนี่ย ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมบ้านเราก่อน นะครับ แล้วค่อยเอาลงดินนะครับ นะครับ เนี่ยอย่างแอดมินก็จะเอามาเสริมรากก่อนนะครับ นะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หนามดำนี่นะครับ แล้วก็เลี้ยงให้โต นะครับเนื่องจาก ถ้าเราเลี้ยงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการมุงสแลน นะครับ และการให้น้ำการให้ปุ๋ยหรือการ ดูแลเรื่องของศัตรู พืชนะครับ นะก็จะทำได้ง่ายนะครับ ก็จะทำให้ต้นโตไวนะครับ เมื่อต้นปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมเข้ากับอากาศ นะครับบ้านเราแล้วนะครับค่อยเอา ไปลงแปลงนะครับ ก็จะเลี้ยงเป็นปีนะครับส่วนใหญ่เลี้ยงเป็นปีนะครับต้นที่ ปลูกงามๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยง นานนะครับ ให้เขาได้มีการปรับสภาพเมื่อนำไปลงดินจะโตเร็วกว่า นะครับต้นที่นำไปปลูกเลยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโต ก็จะแคระแกร็นแล้วก็มีปัญหาแล้วก็ต้องขุดออกในที่สุดนะครับถึงไม่ตายก็ไม่โตนะครับ นะเพราะฉะนั้นเลี้ยงไว้สักปีหนึ่งนะครับ นะหรืออย่างน้อยๆก็หกเดือนนะครับห้าหกเดือนนะครับ ค่อยนำลงดินนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่า ท่านคงจะได้ความรู้ได้สาระนะครับ นะ จากคลิปนี้พอสมควรนะครับทุเรียนภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะอีสานใต้นะครับแถวจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ ซึ่งมีสภาพเป็นดินทรายเป็นดินนาทั่วไปนะครับไม่ใช่ดินแดงแบบ อำเภอกันทรลักษ์หรือดินแดงแบบ แถวโคราชนะครับเสิงสางคอนบุรี นะครับเพราะฉะนั้นการปลูกทุเรียนเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ นะ ก็ ต้องใช้การอย่างนี้แหละครับใช้ วิธีการเรียนรู้นะครับทุเรียนเรียนไม่มีการหมดนะครับเรียน เรียนไม่มีการจบวันนี้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ